ตอนนี้คุณครูมีใบงานให้ทำอ่าไม่ต้องหยิบสมุดขึ้นมาคุณครูมีใบงานให้ทำเดี๋ยวให้นักเรียนฟัง นะคะทบทวนทบทวนเอ่อคำแรก stand up sit down stand sit walk run jump โอเค uh, understand everyone understand เข้าใจไหมคะเข้าใจตอบ yes ไหมเข้าใจตอบ no โอเคคุณครูมีใบงานเอ้านั่งให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวคุณครูจะแจกคนละหนึ่งแผ่น นั่งที่เลยค่ะใครไม่นั่งคุณครูไม่ให้ ไม่ต้องค่ะ อ่าน้องกลุ่มนี้หยิบหนึ่งแผ่นแล้วส่งไปให้เพื่อน ใครได้แล้วเขียนชื่อไว้เลย นะคะเขียนชื่อไว้เลยนะคะการ ใบงานหายนะคะใครไม่เขียนชื่อจะไม่ได้คะแนน เดี๋ยวถ้าทำเสร็จเรียบร้อยท้ายชั่วโมงจะให้เล่นเกมนะถ้ามีเวลาเหลือเอาแจกคนละหนึ่งแผ่น หนึ่งไม่พออ่าไม่พอ อ่าเร็ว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  ไม่เป็นไรเอาใครยังไม่ได้อีก ไว้แผ่นเดียวลูกหยิบไว้แผ่นเดียวแล้วส่งต่อเพื่อนค่ะ เขียนชื่อค่ะเขียนชื่อ กรุณาเขียนชื่อค่ะ อ่าโอเค อ่าทุกคนดูทุกคนดู ทุกคนดูเลยอ่าดูนะคะ Say your name นะคะ Say your name เขียนชื่อลงไปนะคะเอ่อ on the paper นะคะ on the paper บนกระดาษนะคะ on the top paper นะคะด้านบนของกระดาษนะคะเขียนชื่อลงไปเลย เขียนชื่อเลยนะคะและเดี๋ยวมาฟังคุณครู อ่านให้ฟังแล้วเด็กๆก็จะ เอานับย้อนกลับ ten nine eight seven six five four three two one อ่าพร้อม Are you ready? โอเค นักเรียนฟังคำสั่งแบบฝึกท้ายบทเรียน แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนนะคะ คำชี้แจง อ่าเดี๋ยวใครไม่ฟังทำไม่ได้ คำชี้แจงนะคะให้นักเรียนฟังเสียงนะคะเอ่อคุณครูนะคะฟังเสียงคุณครูเราไม่ได้เอาเอ่อเราไม่มีแถบบันทึกเสียงให้นักเรียนฟังให้เรียนฟังเสียงคุณครูแล้วนักเรียนเลือกคำที่ถูกต้อง ถ้านักเรียนไม่ฟังจะทำไม่ได้นะคะตอนนี้สมุดไม่ใช้ค่ะให้ทำในนี้ สมุดไม่ใช้นะคะให้ทำในใบงานยกเว้นนักเรียนที่อยู่ปลายทางนักเรียนที่อยู่ปลายทางยังไม่ได้ใบงานใบนี้คุณครูที่อยู่ปลายทางนะคะถ้าเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูจรุนรัตน์ ใช้อีเมลตัวเดิมนะคะ จะส่งไปให้ใบงานไปให้เหมือนเดิม ถ้าคุณครูยังต้องการใบงานของเอ่อ Word Fun ป หนึ่ง นะคะ วันนี้ก็ให้เด็กๆนั้นทำในสมุดไปก่อนนะคะสำหรับโรงเรียนปลายทาง Are you ready? พร้อมแล้วฟังคำชี้แจงเลย ให้นักเรียน ฟังเสียงคุณครูอ่านนะคะ ไม่ต้องเออฟังเสียงจากแถบบันทึกเสียงนะคะ วันนี้ให้ฟังครูอ่าน แล้วก็วงกลมข้อที่ถูกต้อง Listen and circle นะคะ Listen and circle ฟังและวงกลม Understand? กลุ่มหนึ่งตรงนี้ Understand? คุณครูให้ทำอะไรคุณครูให้ทำอะไร Listen and circle ให้ทำอะไร ให้ฟังแล้วก็วงกลมข้อที่ถูกต้อง Are you ready? พร้อมแล้ว number one ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งชี้ไว้ที่ข้อหนึ่งเลย ทุกคนชี้ไว้ที่ข้อหนึ่งเลยแล้วฟังนะคะ Sit down. Sit down. A B หรือ C เมื่อนักเรียนได้ยินเสียงคุณครูอ่าน sit down นักเรียนดูภาพ ข้อ A ข้อ B หรือข้อ C เลือกข้อเดียวแล้ววงกลม อ่าไม่ต้องมองเพื่อน คุณครูบอกแล้วต้องฟัง ต้องฟังด้วยตัวเอง ไม่ต้องถามเพื่อนค่ะ ถ้าถามเพื่อนเพื่อนอาจจะบอกนักเรียนผิด ฟังใหม่ Are you ready? ก็คุณครูบอกแล้วไม่ฟังคุณครูแล้วไปถามเพื่อนแล้วจะทำได้ไหมเนี่ย ฟัง ฟังเลยฟังใหม่ ฟังใหม่นะคะ Listen carefully ตั้งใจฟัง ฟังใหม่ คำชี้แจงให้นักเรียนฟังเสียงคุณครูอ่าน แล้วให้นักเรียนวงกลมข้อที่ถูกต้อง Listen and circle ก็คือฟังแล้วก็วงกลมนะคะ ข้อหนึ่ง Sit down. Sit down. A กำลังทำอะไรห้ามพูดนะ B C ข้อไหนถูกวงกลม เงียบนะคะ เงียบนะคะ ตอนนี้คุณครูจะทดสอบว่าหลังจากเรียนไปแล้วเด็กจะได้เท่าไหร่ได้ได้หรือไม่ Number two ข้อสองค่ะ ข้อสอง ข้อสอง number two stand up บอกแล้วว่าต้องฟังภาษาอังกฤษคุณครูฝึกการฟัง number two number two คือข้อสองนะคะ two นะคะ two ก็คือข้อสอง stand up. Stand up ไม่ต้องบอกเพื่อน ข้อสองแล้วค่ะ ข้อสองแล้วค่ะ stand up เห็นไหมเนี่ย ไม่ได้ฟังเลย เช็คก็ไม่ถูก ข้อสองค่ะ stand up stand up หมายถึงอะไร A B หรือ C ให้สังเกตภาพแล้วก็วงกลมข้อที่ถูกต้อง นะคะ number two stand up ต่อไป number three number three คือข้อสาม ทุกคนชี้ไว้ที่ข้อสามเลย นะคะ ตาดูหูฟัง นะคะอ่า look at and listen นะคะ มอง look and listen มองแล้วก็ มอง เอาขอโทษทีเด็กปลายทางดูข้อสามด้วยมาแล้วมาแล้วข้อสามแล้วนะเอาสาม สี่ ห้าคุณครูเอามารอไว้เลยโอเคข้อสามนะคะข้อสาม พร้อมยังคะ พร้อมแล้วข้อสามฟังค่ะ walk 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 A ดูภาพค่ะใช่หรือเปล่า B C ภาพไหนถูกต้อง walk number three นะคะ number three คือข้อสามบอกแล้วว่าไม่ต้องถามเพื่อนแล้วก็ไม่ต้องไปบอกเพื่อนนักเรียนอาจจะบอกเพื่อนผิดก็ได้นักเรียนต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เดี๋ยวก็จะรู้ว่าใครได้คะแนน ใครจะถูกใครจะผิด นะคะ Are you finished? Are you finished? เสร็จไหม ถ้าคุณครูบอกว่า Are you finished หมายถึงว่าเสร็จหรือยังถ้าเสร็จแล้วตอบ yes ไม่เสร็จตอบ no Are you finished? Yes โอเคเก่งมากคนที่ตอบนี่แสดงว่าตั้งใจฟังโตขึ้นจะเก่งภาษาอังกฤษเดี๋ยวจะให้ขึ้นเครื่องบินไปต่างประเทศ อ่าเดี๋ยวไปกับคุณครูเลยดีไหม นะอ่าต่อไป number four นะคะ number four นะคะข้อสี่ number four แล้วค่ะข้อสี่ นะคะอ้าว look and listen มองดูแล้วก็ฟังนะคะ number four run run A ดูรูปในข้อ A B ดูรูปในข้อ B และ C ดูรูปในข้อ C run คืออะไรคะคำว่า run R U N run นะคะ A B หรือ C เลือกเพียงข้อเดียวนะคะแล้วก็วงกลมไป นะ อืม ต่อไป number five number five ข้อห้า นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูเลื่อนภาพให้อีกนิดหนึ่ง นะคะข้อห้าอาจจะไม่ในสไลด์ไม่ชัดเจนครูเลื่อนขึ้นไปอีกนิดหนึ่งอ่า เห็นยังเอ่ยข้อห้านะคะ ข้อห้าข้อสุดท้ายแล้วมีห้าข้อ Are you ready? พร้อมนะคะพร้อมฟังค่ะ Look and listen อ่า jump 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 ดูสิคะ jump A ดูภาพ B ดูภาพ C ดูภาพว่าใช่หรือไม่ใช่ นะคะยังไม่ส่งค่ะ นะคะ โอเค Are you finished? ไม่ยังไม่ต้องระบายสี Are you finished? Are you finished? Yes โอเค อ่ะนักเรียนฟังเลยมีแค่ห้าข้อเท่านั้นนะคะเดี๋ยว after class นะคะ after class หลังจาก หมดชั่วโมงนี้แล้วนะคะ uh, everyone uh, send the um, your paper นะคะ your paper นะคะกระดาษใบงานของนักเรียนนั้นเดี๋ยวให้หัวหน้าห้องนะคะเก็บส่งคุณครูนะคะยังยังไม่เก็บตอนนี้นะคะ โอเค อ้าว กลับมาที่คุณครูเลย Everybody look at me มองมาที่คุณครูเลยค่ะ โอเค วันนี้เป็นไงสนุกไหม ตั้งใจว่าจะให้เล่น Simon Says แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันจันทร์หน้านะเจอกันจะให้เล่น Simon Says เกมนะคะ วันนี้เด็กๆน่ารักมากนะคะเอ่อเรียนคำศัพท์ แล้วก็วันนี้คุณครูทดสอบ ห้า ข้อนะคะ เดี๋ยวก็จะดูว่าผลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แต่วันนี้น่าเสียดายนะ เวลาหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ See you next See you next time อ่าหัวหน้าห้องอยู่ไหนเอ่ย